สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้พระคุณเจ้าเดินทางธุดงค์มากี่รูปคะ
170 กว่าครับ
มาจากที่ไหนคะ
ท่านเดินมาจากเขาพระวิหารครับ ผาหมออีแดงนะฮะจะไปที่เขาพนมรุ้ง
ค่ะ อ๋อ
ครับ
จะไปที่เขาพนมรุ้งอันนี้พระคุณเจ้ามาจากที่ไหนมาจากไหนบ้างคะเนี่ย
ครับ จริงๆมาทั่วประเทศนะครับ แต่มารวมตัวกันอยู่ที่อุทยานธรรมดงยางตำบลคลีกิ้งอำเภอศิลาลาด
อ๋อ ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ เดินทางมาแล้วก็จะไปเขาพนมรุ้ง
ครับผม
อ๋อกี่รูปนะคะ กี่รูป
170 กว่าครับตอนนี้
170 76ใช่ไหมคะ
78
78 178รูปนะคะ
ครับ
นี่นะคะ ท่านผู้ชมเราก็โอ้ขอโมทนาไปด้วย เราสามารถใส่บาตรได้ไหมคะ หรือว่าเป็น
ตอนนี้ถวายสิ่งของได้ครับ
สิ่งของได้แต่เป็นไอ้นั่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นปัจจัยไม่ได้
ปัจจัยได้แต่ว่าพ่อขาวรับไว้อย่างผมรับไว้ได้อย่างนี้นะครับ
อ๋อจ้ะ
ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะร่วมทำบุญด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเราจะไปตามภาพอันสวยงามมากนะคะ นานๆเราจะได้เจอกันนะคะ ท่านผู้ชมขออนุญาตหน่อยนะคะทั้งหมดนะคะ พระคุณเจ้าเดินทางมารวมเป็น178รูปนะคะ ท่านผู้ชม178รูปที่เดินทางมารวมตัวโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ไม่ ค่ะท่านผู้ชม รู้สึกปิติมากนะคะ เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นบ่อยๆนะคะ นานๆเราจะได้เห็นกัน ก็ขอ อนุโมทนาสาธุขอบุญบารมีให้กับ FC แฟนช่องทุกคนด้วยนะคะ สาธุสาธุจ้ะ ฝนก็จะไปปรอยนะคะ ก็ยากลำบากในการเดินทางของพระคุณเจ้านะคะ สาธุจ้าสาธุจ้า สาธุจ้า สาธุจ้า ภาพสวยๆ จ้า สาธุจ้า สาธุ ค่ะท่านผู้ชมสาธุไปพร้อมๆกันนะคะ กับ FC แฟนช่องนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ ท่านผู้ชม สาธุจ้า สาธุ คือแอดเห็นแอดก็ขนลุกนะคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม สาธุจ้า ฝนก็จะไปปรอยๆหน่อยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภาพนะคะ ที่แอดเดินทางที่จะไปตำหนักปู่คำแสนแต่ บังเอิญ เจอพระธุดงค์นะคะที่เดินทางมาจากเขาพระวิหารนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เขาพนมรุ้งแอดก็เลยหยุดรถก่อนนะคะ หยุดรถแล้วก็ มาทำบุญค่ะ ใส่บาตรพระธุดงค์ ใส่บาตรพระธุดงค์แล้วก็ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ตำหนักปู่คำแสนนะคะ แต่ฝนยังตกนะคะ พายุเข้านะคะ ยังไปปรอยอยู่นะคะ พระคุณเจ้าก็เดินทางฝ่าสายฝนนะคะ ท่ามกลาง เป็นแถวที่ยาวมากนะคะ178 รูปนะคะ ที่เดินทางมาโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ที่นี่อยู่ที่อำเภอบัวเชษนะคะ ท่านผู้ชมอำเภอบัวเชษ พระคุณเจ้าจะเดินทางธุดงค์ไปที่เขาพนมรุ้งนะคะ ที่เขาพนมรุ้งท่านเดินทางมาจากเขาพระวิหารนะคะ ที่ผามออีแดงนะคะ ท่านผู้ชม ก็ ค่ะสาธุจ้าสาธุจ้า สวัสดีค่ะปู นี่นะคะ ท่านผู้ชมเลขหางประทัดเข้า3ตัวตรงๆเลยนะคะ ที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำจ้ะ โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง ค่ะ
ดูไก่
ในปู่โอ้ยดูในไก่นะคะ61ในไก่
ไก่รุ่นนี้แหละ
ใครได้โชคได้ลาภบ้างเนาะนี่เนาะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ
ไม่ได้เห็นทีหลังนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาก่อนแล้วนะคะก่อนหวยออกถ้าคนที่สังเกตก็จะมีโชคนะปู่เนาะ
อืม เนี่ยอีขาหลวงปู่ก็ยังมีเลย
เต็มๆเลย
ที่นี่ก็มีแต่มันออกไปแล้วนี่
ค่ะ นี่นะคะ061ที่ขาหลวงปู่ก็มี
อยู่ในไก่ก็มีอยู่ในเลขประทัดก็มี
เลขหางประทัดก็ตรงๆเลย3ตัวตรงๆเลยเนาะปู่โอ้ย ต้องมี FC ได้บ้างแล้วนี่เนาะ
มีลูกศิษย์ที่เขามาไหว้ที่เขามาขอพร
อ๋อ จ้า
ก็ปลูกแขวนไว้ข้างหน้านี้แหละให้คนเห็น
จ้า
เอาไว้ในคอไก่เลย เนี่ย ปู่เขียนย้ำไว้ เยอะมากเลยนะ
61
มีแค่นี้นะ ที่เขียน
61 61นี่มีทุกตัวเลย
มีทุกตัว
มีทุกตัวเลย
ไอ้ตัวนี้จะเป็น761เป็น717ตัวนี้จะเป็น 17
ตัวนี้เป็น 17ตัวนี้เป็น 17นี่
เห็นไหม 17
17
ตัวนี้
1
61 161
161
ตัวนี้ลบ ตัวนี้ลบแล้ว ตัวนี้เขียนไว้02ตอนนั้นเขียนไว้61กับ02
ตัวนี้ ทุกตรงเลยปู่ ทุกตรงเลย61ทุกตรงอันนี้ได้เข้า3ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆอันนี้ก็61อันนี้นี่ โอ้ยเสียดาย
ปลูกจากไว้ที่ขาที่ไก่มีแล้ว61
มานพี่น้องเป๊ะๆตรงๆนี่นะคะก็
ก็เราดูตัวไหนที่ยังไม่ออก
หาดูก่อนว่าตัวไหนที่ยังไม่ออกปู่39 39นี่ยังไม่มาใช่ไหมปู่
ยังไม่มา
ยังไม่มา39 93ยังไม่มา
ยังไม่มา
เนาะแล้วก็ตามตัวนี้ อันนี้งวดไหนครับปู่นี่ อันนี้งวดไหนคะนี่ ยอดอ๋อยอดไอ้นั่นที่ส่งไปที่ออกก็ยังไม่มานะยอดก็ยังไม่มานะปู่เนาะ ยอดนี้ก็ยังไม่มา อย่าทิ้งเด้อ FC แฟนช่อง ค่ะ220 22นี่ครบรอบ22ปีขององค์หลวงปู่สวงใช่ไหมคะยังไม่มา
ใช่ ยังไม่มา
619อันนี้19ก็ยังไม่
แล้วก็เขียนแต่ว่าจะเลข61นี่เยอะ
61เยอะ
อันนี้เลยเนี่ย
39 39ต่องวด
417สวยมาก
ตรงๆเลยนะ ค่ะท่านผู้ชม หลังจากฝนตกนะคะ ก็แวะมาที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำนะคะ ที่ตำหนักปู่คำแสนนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ที่เราเคารพรักนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็มาที่นี่เนาะก็มาตามนะคะ ใครมีโชคมีลาภบ้างคะก็ขอแสดงความยินดีกับFC แฟนช่องนะคะ ที่มีโชคมีลาภเนาะกับตำหนักปู่คำแสนตำหนักปู่เจ้ากาดำนะคะ นี่ก็ แอดมินก็เข้ามาสักการะแล้วก็มาบังเอิญเจอนะคะ มากับปู่คำแสนนะคะ มากับปู่คำแสนแล้วก็มาเจอตัวเลขเนาะที่งวดที่แล้วปู่ให้เต็มๆเลยนะคะ ปู่ให้417นะคะ เลขประทัดนะคะที่ ญาติธรรมนะคะ ที่มีโชคมีลาภแล้วก็มากราบไหว้นะคะ ที่ตำหนักนะคะ มา ตรงมากนะคะ ตรงจริงๆนะก็แล้วก็เลขที่ยังไม่ออกนะคะ ท่านผู้ชมเลขที่ยังไม่ออกก็คือ39นะคะ39นี่ยังไม่มานะคะ39นี่ยังไม่มา เดี๋ยวเราก็ มารอก่อนนะคะรอตามเป็นแนวทางนะคะ39แล้วก็เลขนะคะ เลขยอดที่ถวายนะคะ ยอดที่ถวายปู่ ยอดที่ถวายของก็คือ15122นะคะ15111 15122นะคะ อันนี้ให้เป็นแนวทางนะคะ ต่องวดนะคะ ท่านผู้ชม ต่องวดที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำน้องอุ้มก็ ขอพรบารมีองค์หลวงปู่สวง องค์ปู่เจ้ากาดำนะคะ ขอพรท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคให้กับทาง FC แฟนช่องนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้น้องอุ้มก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับหวยออกก็ต่องวดให้แล้วนะคะเราก็มาตามที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำนะคะ ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า บรรยากาศฝนรินรินนะคะ ที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ฝนรินรินเราก็มา มอบปัจจัยนะคะ ให้กับปู่คำแสนนะคะของได้ครบแล้วนะคะ ท่านผู้ชมของ21ของนี้ได้ครบแล้วนะคะ แล้วก็ระฆังค่ะระฆังใครที่จะร่วมบุญก็ยังได้อยู่นะคะ เราจะเดินทางกันในวันที่8ที่จะถึงนี้นะคะ ท่านผู้ชม เราจะเดินทางกันไปที่เขากิเลนวันที่8ที่จะถึงนี้นะคะ ปู่ก็ได้ ให้กำหนดการแล้วนะคะสำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่ถามน้องอุ้มมาว่าจะเดินทางกันวันไหน ก็คือวันที่8นะคะ วันที่8ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็จะไปของก็ได้ครบแล้วนะคะ ปู่ก็ได้ตรัสออกมาแล้วนะคะ บอกกับทุกๆคนแล้วนะคะ ว่าคือวันที่ 8 ค่ะ แล้วก็ตัวเลขนำโชคที่ยังไม่ออกนะคะ ก็คือ 39 นะคะ 39 439 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้น้องอุ้มก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า